ครับ วันนี้ก็มาพบกับผมช่างหยัด NSR เช่นเคยนะครับ ก็สวัสดีพี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้จะจะไม่ไม่ทำคลิปยาวนะครับ จะรีบไปทำงานก็มีพอดี อ่ายังไม่ยังยังมีคนไม่ค่อยเข้าใจเรื่องชุดคลัตช์ตาเหลี่ยมตากลม N Pro เอฟ เอส เอ็กซ์ อาร์ ดับเบิลยู นะครับ ยังสงสัยอยู่มีถามเข้ามาบ้างแล้วก็มีส่งมาผิดบ้างนะครับ ก็ผมจะมาเล่าให้ฟังเลยวันนี้นะครับ เอาคลิปสั้นๆนะครับ เด็ดๆเลยเนื้อๆเลยวันนี้ โอเคครับผมก็มาเริ่มกันที่ชุดคลัตช์ N Pro กันเลย เดี๋ยวขออนุญาตปรับกล้องหน่อย โอเค ชุดคลัตช์สองชุดนี้นะครับ ไม่ชุดชามคลัตช์นะครับ ขออภัยด้วย ชุดชามคลัตช์ตัวนี้เป็นของ N Pro นะครับ เป็นของ NSR เอส พี นะครับ เอฟ เอส เอ็กซ์ เอส พี อาร์ อาร์ ดับเบิลยู นี่เหมือนกันนะครับ ชุดคลัตช์ใส่กันได้เลย ตัวนี้เป็นของตากลมนะครับ ตากลมนี้จะใส่กับตาเหลี่ยมได้ ตาเหลี่ยมจะใส่กับตากลมได้ แต่ลักษณะมันจะตรงนี้จะไม่เหมือนนะครับ ตาเหลี่ยมจะไม่มีไม่มีบากตรงนี้นะครับ จะตรงนี้จะเต็มนะครับ ครับผม เฟืองขับนะครับ เฟืองขับชุดคลัตช์นะครับ หรือเฟืองปลายข้อเหวี่ยง หรือเฟือง primary หรือต่างอะไรที่เขาเรียกกันนะครับ ก็เป็นความหมายเดียวกัน เฟือง primary เฟืองปลายข้อเหวี่ยง ขวา เฟืองขับชุดคลัตช์นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นของ N Pro ตัวนี้เป็นของตากลมนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูความต่างเลยนะครับ เอาที่เฟืองตัวเล็กก่อนนะ เฟืองตัวเล็กเนี่ย คือเฟืองตัวเล็กเนี่ยของ N Pro มันจะโตกว่านะครับ มันจะมียี่สิบสองฟัน ของตากลมตาเหลี่ยมอ่ะ มันจะมียี่สิบฟันนะครับ ครับตัวเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเนี่ยเฟืองตัวหลังชามคลัตช์เนี่ย ของตากลมมันโตกว่าของ N Pro นะครับ เขาก็ตัวนี้ก็เลยต้องทำเพื่อให้มันโตให้ระยะมันได้ที่จะขับตัวนี้ได้ ตัวนี้ก็มันตัวมันตรงนี้มันโตกว่า ตัวนี้ก็ต้องเล็กลงนะครับ ครับ อัตราทดขั้นต้นนะมันจะไม่เท่ากันนะตามนี้นะครับ อันนี้ยี่สิบฟันตากลมตาเหลี่ยมนะครับ นี่ยี่สิบสองฟัน N Pro เอฟ เอส เอ็กซ์ อาร์ ดับเบิลยู นะครับ เหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวผมวัดขนาดให้ดูเลย อันนี้ตากลมตาเหลี่ยมนะครับ ประมาณนะครับ ประมาณ เวอร์เนียก็อาจจะไม่เป๊ะเท่าไหร่นะครับ ใช้มานาน ประมาณสี่สิบหกอ่าสี่สิบห้าจุดห้านะครับ ครับผม สี่สิบห้าจุดห้า นะครับ อันนี้ สี่สิบห้าจุดห้า นะครับ เดี๋ยวมาชมของ N โปร ทีนี้เอาประมาณก่อนนะครับ เพราะว่าถ่ายมือเดียวก็อาจจะ อันนี้ของ N โปร นะครับ ยี่สิบสอง ฟัน สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่สิบแปดจุดห้า นะครับ สี่สิบแปดจุดห้า โอเคครับ ต่างกัน เท่าไหร่ตะกี้ลืมละ นี้ สี่สิบหกจุดห้า ใช่ไหมไม่ใช่สิ สี่สิบห้าจุดห้า โอเค สี่สิบห้าจุดห้า นะครับ ตากลมตาเหลี่ยม สี่สิบห้าจุดห้า N โปร อ้าว ขออภัยครับ <laughs> ประมาณนะครับ ประมาณคร่าวๆนะครับ เอ่อ ขนาดโดยละเอียด อันนี้เดี๋ยวผมมาวัดให้ดูวันหลังนะ ต้องขออภัยด้วยวันนี้ก็โอเค หนึ่ง สอง เดี๋ยวนะครับ วัดทีนี้ ประมาณ สี่สิบแปด นะครับ สี่สิบแปด บวกลบนะครับ ก็วัดมือเดียวอาจจะเพี้ยนบ้างนะครับ เนาะ ก็ตอนนั้นสี่ ตัวตากลมตาเหลี่ยม สี่สิบห้าจุดห้า บวกลบ ตัวนี้ สี่สิบแปด นะครับ บวกลบนะครับ ก็คร่าวๆก่อนนะครับ นี่ความต่างเฟืองตัวนี้ต่างกันละ ยี่สิบ ฟันตากลมตาเหลี่ยม N Pro F S X R W ยี่สิบสอง ฟันนะครับ โอเคนะครับ ไม่ต้องนับนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปจะยาว ดูแค่ขนาดก็รู้แล้วครับ เดี๋ยวเวลาเหลือเดี๋ยวผมจะไอ้นี่มานับให้ดูอีกทีวันหลังนะ ตัวนี้เท่ากันไหมดูครับ ตัวนี้เท่ากันนะครับ ถ้าให้ผมเดานะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นเฟือง เอ่อ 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 ที่มันขับกับชุดสตาร์ทอะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นเฟืองเอาไว้สตาร์ทนะครับ มันจะต่อกันกับเฟืองสตาร์ทนะ ประมาณนะครับ ประมาณ สี่สิบมิลนะครับ ประมาณนะครับ สี่สิบมิลบวกบวกลบ มาชมของ เอส พี ครับ สี่สิบมิลบวกลบเหมือนกัน โอเคนะครับ ตอนนี้ หกสิบห้า ฟันเท่ากัน เฟืองมัน หกสิบห้า ฟันเท่ากัน แต่ขนาดความโตมันจะไม่เท่ากันนะครับ ไอไอชาม ไอเฟืองหลังชุดคลัตช์เนี่ย หลังชามคลัตช์เนี่ย ประมาณนะครับ ประมาณนะ ร้อยสหนึ่งสองสามสี่ ครับ ผมมองผ่านกล้องมันไม่ชัดอ่ะขอขออภัยด้วย เดี๋ยวผมนับ หนึ่งสองสามสี่ ร้อยสามสิบสี่นะครับ ร้อยสามสิบสี่มิลนะครับ ตอนนี้ร้อยสามสิบสี่มิลของตากลมนะครับ ตากลมตาเหลี่ยม เดี๋ยวชมอของ N Pro เอส พี อาร์ ดับเบิลยู เลย เมื่อเมื่อตะกี้ร้อยสามสิบสี่นะ ตอนนี้ร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ ประมาณนะครับคร่าวๆครับ ต่างกันไปตั้งหลายมิล โอเคนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ความต่าง นอกนั้นจะคล้ายกัน ใส่ นอกนั้นจะคล้ายกัน บูทข้างในเนี่ยเท่ากัน เฟือง สตาร์ทเนี่ยเท่ากัน ครับ บูทตัวในใส่กันได้ บูทบูทตัวในมันเนี่ย ครับ บูทตัวในเท่ากัน ตัวเท่ากันใส่กันได้ครับ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ ก็มีเดี๋ยวบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือสมมติเราจะเอาชุดคลัตช์ เอ็น โปร ไปใส่ตากลมตาเหลี่ยม ใส่ได้ ใส่ได้เลย แต่มันจะไม่ดีตรงที่มัน คือเฟืองปั๊มน้ำอ่ะ เฟืองปั๊มน้ำอ่ะ มันจะงัด ผมกลัวมันจะไป คือมันจะจับ เนี่ย เห็นไหมครับ เฟืองปั๊มน้ำเอ็นตากลมอ่ะมันโตกว่า เพราะว่าเฟืองตัวนี้มันเล็กไง เฟืองปั๊มน้ำมันขับกับตัวนี้ พอเราเอาเฟืองปั๊มน้ำ เออเราเอาชุดตัวนี้ไปใส่ตากลมอ่ะ มันจะงัดกันใส่ได้เลยครับ แต่มันจะงัด หรือเราจะเจียปั๊มน้ำหน่อยก็ได้นะ เอ้ย เฟืองปั๊มน้ำ แต่ว่าแนะนำให้ใส่ตรงรุ่นดีกว่านะครับ จะดีกว่านะครับ แต่ถ้าเราเอาตัวนี้ เอาตัวเนี้ย เอ็นโป เอ้ยไม่ใช่ ตากลมตาเหลี่ยมมาไปใส่ เอ็นโป ใส่ได้เลย แต่เฟืองปั๊มน้ำอ่ะ มันเล็กกว่า มันก็จะจับตัวนี้ไม่เต็มนะครับ ใช้รอบสูงๆวิ่งเร็วๆอาจจะแตกได้นะครับ ครับ อันนี้พูดถึงเรื่องถ้าอยากใส่นะครับ ถ้าอยากใส่อยากแปลงนะครับ โอเค วันนี้ก็มีคลิป เรื่องชุดคลัตช์ชามคลัตช์เฟืองปลายข้อเหวี่ยงต่างๆ เฟืองขับชุดคลัตช์ เอามาให้ชม ตอนนี้เป็นหกอ่าลืมบอกไป อันนี้หก หกสิบห้าฟันนะครับ เท่ากัน แต่ขนาด center มัน diameter มันอะ diameter นะครับพูดผิด ขนาด diameter มันต่างกัน นี้ร้อยสามสี่ตัวนี้ร้อย ร้อยสามหนึ่ง นะครับ ตอนนี้ยี่สิบสองฟัน ตอนนี้ยี่สิบฟันนะครับ N โปร เอฟ เอส เอ็กซ์ อาร์ ดับเบิลยู ตากลมตาเหลี่ยมนะครับ แต่ตัวนี้เป็นตากลมผมผมไม่มีตาเหลี่ยมผมก็เลยเอาตัวตากลมมา มันเหมือนมันมันคล้ายกันใส่กันได้ แต่ตาเหลี่ยมจะไม่มีบากตรงนี้นะครับ โอเค วันนี้ก็ขอจบคลิป เรื่องชุดคลัตช์เพียงเท่านี้นะครับ ยังมีบางคนยังไม่เข้าใจก็ทักมาสอบถามในเพจ หรือ Facebook ส่วนตัวหรือเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้นะครับ ก็วันนี้สำหรับผมช่างหยัดขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ